สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็มาอยู่ในเกม Cabal Mobile Infinite Combo อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาเรียนรู้ระบบ Force Wing นะครับ ตอนนี้คือตัวผมยังเปิดไม่ได้นะ เป็นตัวรองใน ID นะครับ มาเก็บเวลพอดีแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะหรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่า Force Wing มันเรียนยังไงนะครับ เราจะมีปีกได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ต้องมีเลยคือเลเวลนะครับเลเวล130นะครับถึงจะเรียน Force Wing ได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ตัวรองผมก็เวล130 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ที่ใน quest นะฮะชื่อว่า Year's Great Achievement นะครับรางวัลจะเป็น Holy Water ซึ่งก็คือตัวเปิดปีกของเรานั่นเองนะครับ เราต้องมาที่Port Lux หรือว่ากดย้ายตรงนี้ก็ได้ครับใน quest เดี๋ยวมันจะเดินมาให้นะครับ ตัว quest จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Core Alchemist ของเมือง Port Lux นะครับ กดไปเลยนะครับ วิธีทำง่ายนิดเดียว กด quest ไปเรื่อยๆนะครับ พอกด quest เสร็จเนี่ยแล้วก็คุยอีกทีนะครับ นี่เขาก็จะให้ Holy Water มาแล้วนะครับรับปุ๊บ เข้ามาในคลังของเรานะครับ แล้วก็กดใช้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะมีปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามานะ หรือว่าอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับ Force Wing นะครับ มันจะอยู่ตรงเมนูแล้วก็ด้านขวาครับ Force Wing ข้างๆ สัตว์เลี้ยงนะครับเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะโชว์ stat ของเรานะครับว่า Force Wing เราเลเวลเท่าไหร่นะครับข้างล่าง แล้วก็ stat ที่บวกก็จะเป็นเลือดนะครับ พลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันนะครับ และด้านขวานี้ก็จะมี skill ของ Force Wing ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะสำหรับ patch นี้นะครับ patch ปัจจุบัน ส่วนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็น Force Wing EXP ซึ่งก็คือปีกเราเนี่ยมันสามารถอัพเลเวลได้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเพิ่งเปิดมาก็จะเป็นเลเวล1นะ วิธีได้รับ EXP เนี่ยมันก็คือต้องไปตีมอนนั่นเองนะครับ ดันต่างๆนี่ได้หมดเลยนะครับ ตีอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่อง EXP ก็ได้นะครับ แค่ไปลงดันปกติของคุณนะฮะก็สามารถได้รับ EXP จาก Force Wing ได้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วน Level ตันของ Force Wing นะครับจะอยู่ที่ 100 นะครับใน patch ปัจจุบันนะทุกอย่างก็จะบวกตาม Level Force Wing เลยนะครับ เลือดถ้าสมมุติเวล 50 ก็จะบวกเลือด 50 Attack 50 แล้วก็ Defense 50 เลยนะครับ แล้วตัวติ๊กด้านขวาตรงนี้ครับ ที่มีคำว่า Auto Growth นะครับ มันก็คือเราจะอัพเวลปีกอัตโนมัติ คือปกติเนี่ย ถ้าหลอดครบ 100%แล้วเนี่ย เราต้องใช้ Force Essence นะฮะ ซึ่งก็คือด้านล่างนี้นี่เองนะครับ หาซื้อได้ในตลาดนะครับ พิมพ์ไปว่า Force Essence นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ในหมวดหมู่ Craft Item นะครับ แล้วก็ Normal Material นะครับ แล้วก็กด Search เป็น Force Essence นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาต่ออันเนี่ยจะอยู่ที่3 Force Gem นะครับ ต่อ 1 ชิ้นนะ ถ้าใครมี Force Gem เยอะๆเนี่ยซื้อแนะนำว่าให้ซื้อเป็น 999 ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้ก็ได้ Auto Grow นะครับ ก็คือถ้าเลเวลเต็มเนี่ยมันจะอัพให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องมากดอัพตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้า 2 ครับ เป็นหน้า train ซึ่งก็คือการอัพ skill passive ของปีกนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าผมอัพไม่ได้นะครับเรากดเริ่มฝึกไม่ได้ เพราะว่า skill เนี้ย passive เนี่ยมันต้องใช้เลเวล 20 นะครับ ถ้า Force Wing เราเลเวล 20 เนี่ยเราจะอัพ ได้1 point นะครับ เราจะมี Training Point 1 อันนั่นเองนะครับ นี่ สามารถกดเครื่องหมายคำถามเพื่อดูได้นะครับ สามารถได้รับคะแนนการฝึกเมื่อ Force Wing ถึงเลเวล 20 40 60 80 100 นะครับ ซึ่งก็คือทีละ 20 นั่นเองนะครับ ซึ่งแต้มทั้งหมดใน patch นี้เราจะอัพได้ 5 แต้มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เลือกอัพกันดีๆนะฮะ สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าแต่ละอันให้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยเนี่ยก็คือด้านซ้ายจะเป็นลงดันนะฮะ ด้านขวาจะเป็นตีคนนั่นเอง ฝั่งป้องกันก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบว่าช่วยในดันซะมากกว่านะครับ มี Max HP ด้านขวาก็จะเป็น Defense ล้วนเลยนะครับ Defense Damage Reduction หรือถ้าใครจะลงดันแล้วอัพด้านขวาก็ไม่ผิดนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเราขาดอะไรก็มาอัพอันนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถรีเซ็ตแต้มได้นะครับ ถ้าเราเรียนไปแล้วอยากรีเซ็ตเนี่ยสามารถรีเซ็ตได้โดยการใช้10,000 Force Gem นะครับ ก็ถือว่าแพงสำหรับสายเติมน้อยสายฟรีนะครับ ถ้าจะอัพอะไรก็คิดให้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนด้านขวาสุดนะครับ Train War ก็คือตรงตัวเลยนะครับ เน้นลง war ก็จะเป็นพวก resist ต่างๆนะครับ ต้านทาน damage ต่างๆนะครับ การล้มต่างๆนะฮะ แล้วก็ถ้าจะไปตีคนอื่นเนี่ย ก็เป็นด้านขวานะครับ ปฏิเสธ cri damage ของเขานะครับ ปฏิเสธการ cri ปฏิเสธการล้มต่างๆนะครับ ก็เลือกอัพกันดีๆนะครับ ส่วนวิธีเพิ่มเลเวลปีกเร็วๆเนี่ย มันจะมีนะครับ ดันปีกนั่นเอง ซึ่งก็คือนี่อันนี้นะครับ ชื่อดันว่าชิ้นส่วนของรูปปั้นลึกลับนะครับ เป็นดันของปีกโดยเฉพาะเลยนะครับเลเวล130 ถึงลงได้นะครับ ลงจบได้ DP5 นะครับ วิธีการได้รับก็คือเราเปิดที่ shop นะครับ แล้วเราก็ไปที่ dungeon นะฮะ มันจะอยู่ข้างล่างนิดนึง ตรงนี้นั่นเองนะครับ ใช้เงิน 500,000 แล้วก็ใช้ Force Essence ในตลาด 50 อันนะครับ หรือใครจะ craft Force Essence เองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นหน้า craft นะครับ Force Essence จะอยู่ที่แต้ม 0 ก็ craft ได้นะครับ Force Essence ใช้ Force Core Roll นะครับ ในการ craft 1 ชิ้น ค่าลงทะเบียนอยู่ที่ 10 ล้าน ALZ นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะฮะ เป็นแต้มพันก็คือจะได้ 2 อันนะครับ ใช้ Force Core Medium นะครับ ค่าลงทะเบียนอยู่ที่ 20 ล้าน ALZ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวหลักของผมแล้วนะครับ CP ตอนนี้ปัจจุบันนะฮะ ไม่มีของเช่า จะอยู่ที่ 413,000 นะครับ เดี๋ยวไปลองลงดันปีกดูนะฮะว่าพลังเท่านี้จะไหวหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมหรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละ 20 บาทได้เลย Dungeon จะอยู่ตรง Port Lux นะครับ ตรงนี้ตรงเสานี้เลยนะครับ กด warp มาได้ ของที่ drop ก็จะเป็น Force Wing Elixir นะครับ อันนี้ก็เป็นของสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นยาที่ช่วยเพิ่มเลเวลปีกได้เร็วมากนะครับ แล้วก็วันหนึ่งนะครับลงได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็รีได้ 3 ครั้งจะเป็น 9 รอบนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นดันที่สำคัญดันหนึ่งเลยนะครับ ที่ควรลงประจำวันนะ เดี๋ยวขอไปเอา buff ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค รับ buff ครบแล้วก็ออกตีเรียบร้อยนะครับโอเค warp ไปเลย auto เลยฮะ โอเคแล้วก็ใช้ยาไปเลยนะครับ เมื่อกี้ได้มา3ขวดใช่ไหมโอ้โหได้เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะครับได้500,000มา2ขวดแล้วก็1ล้าน1ขวดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นที่สุ่มเงินนะครับเหมือนการลงวอลเลยกดใช้ไปนะครับโอ้โหได้1ล้านนะครับมี1ล้าน5ล้านนะครับ เหมือนจะมี10ล้านแล้วก็100ล้านด้วยนะครับแต่จะได้ยากนิดนึงนะ สรุปว่าพลัง 413,000 นะครับอาชีพฟอร์สกันนะครับลงจบนะแต่ว่าลำบากลำบนนิดนึงนะครับ auto ไม่ได้ต้องพยายามกดมือนะครับแนะนำให้ลงวันละ3รอบนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ stat จากตรงนี้มาเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับเพิ่มเลือดมา100ป้องกัน100ตี100เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับค่านี้หลังๆก็จะหายากแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยถามเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะครับฝากกดด้วยนะครับ โอเคคลิปหน้าไว้เจอกันครับสวัสดีครับ